สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับ นี่ครับ นี่ก็เป็นกระปุกออมสินนะครับที่เราเก็บเงินนะครับ ส่วนมากเราจะเก็บแบงค์ ห้าสิบนะครับ ได้แบงค์ห้าสิบมาก็จะ เก็บลงในขวดใบนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ซื้อของใช้เวลาที่ลูกคลอดนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ในขวดนี้จะมีเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมานับกันเลยครับ
อืม มียี่สิบ
โอเคครับ
เอาแบงค์ เอาแบงค์มาก่อน เหรียญ
ครับเราก็นับ เงินที่เป็นแบงค์เป็นธนบัตรไปแล้วนะครับ ก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต่อไปเราจะนับเหรียญกัน ก็นับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าเงินในขวดขวดหนึ่งเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ เรามาแยกกัน เป็นชนิดของเงินเลยดีกว่านะครับ ธนบัตร นะครับ ทั้ง ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน เหรียญหนึ่งบาทได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด บาทครับ เหรียญสองบาทอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท นะ อ่า เหรียญห้าบาทครับ นี่นะครับ ได้หกร้อยบาท และสุดท้ายครับ เหรียญสิบบาทนะครับ ได้ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับ รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน
อืม
สามพันเจ็ดร้อย ห้าสิบหก บาทครับ ครับ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ
เราเราไม่มีถุงเหรอ